สวัสดีค่ะขวัญข้าวนภัสนันนะคะ
อ่ะ
ก็ชื่อเพลงนะคะ ชื่อเพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ของขวัญข้าว ชื่อว่า I'ma Let You Go เอาที่เธอสบายค่ะ
อืม
อืม
เพลงนี้ต่างจากซิงเกิลแรกยังไงอืม Happy Ending
ก็มันจะแบบคนละ feel เลย เพราะเหมือนแบบหนูอ่ะอาจจะโตขึ้นด้วยมั้ง แล้วก็แบบมันทำให้หนูคิดอะไรแตกต่างจากเดิม แล้วมันก็ทำให้อ่าเพลงมีความเขาเรียกอะไรอะโตขึ้นใช่
โตขึ้น
มีความโตขึ้นจากที่หนูเป็นในเอ่อ Happy Ending ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเราก็มีส่วนเล่าให้ทางคนเขียนเพลงฟังด้วยใช่ไหมเกี่ยวกับตัว
อืม
ใช่ค่ะ
เรา
ก็เหมือนตอนนั้นอ่ะพี่เขาเอ่อพี่นิโนตอนมาบ้านพี่นิโนครั้งแรกตื่นเต้นมากเก่งมากแต่ว่ามันแบบพอมาปุ๊บมันก็รู้สึกเหมือนว่าแบบ this is home อ่ะเออพอเขาเข้าพอหนูเข้ามาเขาก็แบบเขาก็แบบ welcome หนูดีมากแต่ว่าพอเข้ามาครั้งแรกเขาก็มาบอกว่าแบบให้แบบเขียน mind map ว่าแบบเอ่อตัวเองเป็นยังไงใช้ชีวิตประจำวันยังไงก็อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็หนูก็เลยเขียนไปว่าหนูเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้แต่หนูอึ้งมากนะเพราะหนูไม่ได้เล่าแบบเล่าอะไรให้เขาฟังเยอะขนาดนั้นอะแต่พี่แอมอะเขาสามารถแบบเขียนเนื้อให้มันเหมือนชีวิตประจำวันหนูอะให้มันเหมือนแบบสิ่งที่หนูเคยเจอมาแล้วหนูแบบช็อกมากเขาทำได้ไงเขาเก่งจริงๆพี่คนเนี้ย
อืม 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 อืม
แล้วพอเราได้ดูเนื้อเพลงอะไรเงี้ยมันตรงกับตัวเราเยอะไหมนี่คือตัวฉันเลยไหมหมายว่าเออ
มันแบบมันใช่มากอะคือเห็นตอนแรกแล้วมันช็อกพอฟังครั้งแรกที่พี่เขาร้องมาคือมันช็อกมากแบบเขาไปรู้เรื่องชีวิตหนูได้ไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือฟังครั้งแรกชอบเลยหลังจากที่พี่เขาเขียนมา
ใช่
อืม
หนูไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนเพลงนี้เลยที่เขาแบบเขียนมาคือมันดีมากๆดีมากเลย
อืม อืม
แสดงว่าขวัญขวัญข้าวเนี่ยก็ต้องเป็นสาวที่แบบฉันเหมือนในเพลงเนี้ย
เออ
ฉันจะไม่ได้ง้อเธอตอนผู้ชายมากเออ
ใช่หนูก็เป็นประมาณนั้นแหละ
อืม
แบบแบบ <laughs> แต่
<laughs> ฉันเชิดเลยนะ
แต่เออแต่ก็แบบมันก็ใช่คนอื่นที่แบบหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้แต่แบบจริงๆหนูอาจจะแบบร้าย
อืม
เอ
ๆเออ
เออ
อ
แต่เออ
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
อ่ะ
อ่าอ่าแล้วก็ก็คือเนื้อร้องเราเราพอเราอ่านปุ๊บไม่ได้มีอะไรที่ต้องแก้เลยเฮ้ยพี่อันนี้มันไม่ใช่ไม่มีเลย
ใช่ไม่มีเลยเพราะหนูมันมันเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบมันใช่ทุกอย่างอะคือถ้าแบบอะไรที่หนูไม่ชอบเงี้ยใช่ไหมหนูก็จะแบบว่าอ๋ออันนี้หนูก็มันไม่ค่อยที่หนูชอบแต่นี่ไม่มีเลยไม่มี
อืม
อืม
เลยไม่มีเลยจริงๆที่หนูอยากจะเปลี่ยนอะคือมันมันใช่อะ
มันดีมากเลย
มันดีมากมันดีไปหมดเลย
อืม
อืม
โอ้ my god
สำหรับวันนี้มามาห้องอัดก็คือใช้เวลานานไหมในการอัดเพลงนี้
อืม อืม
ก็ หนูว่าตอนแรกอะหนูคิดว่ามันยังไม่จบด้วยซ้ำตอนอัดเพลงอะแต่แบบปุ๊บปุ๊บเขาบอกว่าแบบเออเสร็จแล้วนะแล้วหนูแบบฮะ
อืม
สามชั่วโมงเองเนี่ยนะหนูเสร็จแล้วคือแบบหนูก็เอ้ยหนูเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแบบตอนที่แบบอัดไปอะเขาก็ชมหนูไงหนูก็แบบบอกเก่งมากเก่งมากตบมืออะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
อืม
เออก็เขาอะช่วยหนูได้เยอะมากจริง
ตอนแรกเราคิดว่าต้องเป็นวันแน่เลยวันนี้หรือแบบ
อืม
ๆใช่ตอนแรกคิดว่าแบบจะแบบวันนี้มาถึงบ้านพี่โนตอนอ่า หกไม่ห้าโมงใช่ไหมแล้วก็เข้าอัดจริงๆตอนหกโมงแล้วหนูคิดว่าแบบมันต้องไหลยาวไปเที่ยงคืนแน่ๆเลยแต่แบบ
อืม
มันแบบสามชั่วโมงเสร็จแล้วมันแบบเป็นอะไรที่แบบ มันแบบ Amazing สำหรับขวัญข้าวอะเพราะว่าแบบไม่คิดว่าตัวเองจะเก่งขนาดนี้
เออ เออตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นกว่าซิงเกิลซิงเกิลแรก
ใช่ เก่งก็คิดว่าตัวเองเก่งขึ้นกว่าซิงเกิลแรกมากเพราะว่าแบบได้ครูดีด้วยแหละ
อ่าได้
อืม
อืม
พี่วิทย์
ได้พี่วิทย์ เอ เอฟ
เอ เอฟหนึ่งนี่คือ
เออ อ่
yeah
ตำนานเลยนะ เอเอฟ
า
คนแรกของเมือง่ไทยพี่วิทย์แนะนำหรือสอนอะไรเราบ้าง
ใช
อืม
อืม
เขาสอนเยอะมากเลย เขาสอนเขาสอนเรื่องตั้งแต่แบบธรรมะถึง <laughs> จริงๆนะเขาถอนเรื่องพระเจ้าอะไรให้กับหนูด้วยมันทำให้แบบอะไรอ่ะมันทำให้หนูแบบรู้สึกว่าแบบมันมีที่พึ่งอ่ะ
เออ
เออแล้วเขาแบบเขาเขาเป็นครูที่ดีมากสอนให้หนูแข็งแกร่งขึ้น
อืมอืม
อืม
ให้กล้าแสดงออกมากขึ้นให้กล้าเป็นตัวเองให้มี
อืม
character เป็นของตัวเองไม่ต้องไปทำตามคนอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วทำให้หนูแข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วแบบช่วงเนี้ยที่แบบต้องซ้อมหนักๆใช่ไหมเขาให้หนูแบบอะไรอะออกกำลังกายแล้วมันหนั่กมาก
ใช
อืม
แล้วแบบมันมีครั้งหนึ่งอะออกกำลังกายกับเขาใช่ไหมแล้วแบบโอ้หนูเดินไม่ได้เลย
เออ
เหมือนสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันปลดล็อกอะไรบางอย่างในในตัวเราไหม ที่เราแบบเอ้ยบางตอนจากซิงเกิลแรกอาจจะติดอะไรอยู่แต่อันนี้เราก็ได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างไหม
เพราะว่าซิงเกิลแรกอ่ะมันอาจจะแบบทำให้หนูแบบดูเป็นคนน่ารักใช่ไหมเพราะว่าหนูอาจจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าแสดงออกเรื่องแบบตัวเองขนาดนั้น
อืม อืม
ก็เขาก็เลยแบบสอนให้ว่าแบบแบบปล่อยมันออกมาเลยแล้วหนูก็เลยแบบเออถ้าทำตามที่เขาบอกเขามันก็เลยแบบกลายมาเป็นหนู
อืม อืม ใช่
ที่แบบดูแบบดู real มากขึ้นดูจริงมากขึ้นนะคะ
อืม ขวัญข้าวก็มีซิงเกิลมาแล้วเนี่ยซิงเกิลที่สองแต่ทีเนี้ย
อืม
ก็เริ่มมีคนรู้จักเราเยอะแล้วแหละเพราะเพลงแรกก็เป็นล้านวิวแล้ว
อืม ใช่
อือฮึ
ไอ้นี้มันก็จะต้องมีคอมเมนต์อย่างแค่แง่บวกเนอะแง่บวกและแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเรา
แล้วก็เนี่ย
อ่าฮะ
ใช้วิธีไหนที่แบบเอ้ยสมมติคอมเมนต์ลบๆเราใช้วิธีไหนที่เราจะไม่เก็บมาคิดอืม
อืมถ้าไม่เก็บมาคิดหนูก็ อ่าหนูเป็นคนที่แบบชอบอ่านอ่าเวลาแบบเขาชมอะไรเงี้ยแต่พอมันมีลบๆมาก็
อืม
อ่า
มีเศร้าบ้างเออแต่หนูก็แบบคิดว่าแบบ
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตเรา
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้วเขาเป็น เขาไม่เขาไม่ใช่คนที่จะมี impact กับเรามากขนาดนั้นน่ะก็เลยแบบอ่ะฟังว่าเขาอ่ะแบบไม่ชอบหรือไม่ชอบอะไรแล้วก็เอามาคิดว่ามันใช่ไหมถ้ามันใช่ก็จะปรับตัวให้มันดีขึ้นให้แบบพัฒนาขึ้นค่ะแล้วว่าถ้ามันแบบถ้ามันไม่จริงก็ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจเหมือนเพลงนี้เลย
อืม อืม อืม
don't care
อืมก็ไม่ได้ใช้ได้แค่ในสถานการณ์ที่แบบ
โอเค อืม
กับผู้ชายใช้ได้ในหลายๆ
yeah
อืม
สถานการณ์เลยเนาะสำหรับเพลงนี้
ใช่ค่ะ
เคยเจอแบบแฟนคลับแปลกๆไหมแบบว่า
อืมตอนตอนนี้ยังไม่เจอนะคะยังไม่เคยเจอ
ไม่เจอแบบมาก่อกวนมาคุกคามอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่มี
อืม
ยังค่ะยังไม่มี
อย่างอย่างอ่ะ
อืม เราภูมิใจกับตัวเองขนาดไหนซิงเกิลที่สอง
ภูมิใจแบบภูมิใจมากนะ <laughs> มันจะดูไอ้นี่เกินไปไหมอ่ะเออหนูภูมิใจในตัวเองแบบค่อนข้างอยู่แต่ว่ารู้สึกมันก็ยังไม่พอรู้สึกว่าหนูต้องแบบพัฒนามากกว่านี้ได้
อืม อืม
อีกเยอะๆเพราะส่วนตัวอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ perfectionist นิดนึงแล้วก็มันก็แบบอยากให้ทุกอย่างออกมา
อืม
perfect ค่ะ
อืมคาดหวังไหมเพราะว่า
อืม เพลงแรกก็เป็นล้าน
ตอนเนี้ย แล้วเพลงเดี๋ยวเนี้ยเพลงซิงเกิลออกมาก็จะแบบเฮ้ยศิลปินใหม่มันเยอะไง
อ่า ใช่
เออแต่ละคนก็มีเพลงที่มีท่อนฮุก
อืม
อืม
เปรี้ยงๆโดนๆอะไรอย่างเงี้ยเราคาดหวังยังไงแบบ
ก็กับเพลงนี้นะคะเพราะว่าก็คาดหวังก็คาดหวังแต่มันก็แบบ ไม่ มันคาดหวังอยู่แล้วแหละมันมันทุกอย่างมันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ได้พี่นีโน่อะพี่แอมมาเขียน แล้วก็มีพี่เอ่อมีพี่วิทย์อีกหนูว่า
อืม อืม
<laughs> หนูก็ว่าหนูน่าจะอยู่แบบต้นๆแล้วล่ะเออแต่ไม่ก็ไม่ได้เท่าขนาดนั้น
อืม
แต่ก็แบบมันน่าจะเป็นแบบเพลงที่แบบมีคุณภาพแน่นอนอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืม
ค่ะค่ะ ก็ฝากเพลง I'ma Let You Go เอาที่เธอสบายด้วยนะคะ เพราะว่าขวัญข้าวกับทุกคนตั้งใจกันทำมากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นว่ามันจะเป็นยังไงต่อค่ะแล้วก็ขอฝาก
อืม
ไอ จี ขวัญข้าวด้วยนะคะ ขวัญข้าวนะคะ Q W A N Q A W <laughs> ลืมลืมชื่อตัวเองแล้วค่ะ ค่ะ
อ่ะ
นี่คือ ไอ จี ของขวัญข้าวนะคะ
อ่าก็
ไปตามกันเยอะๆเลย